พริษฐ์ครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพครับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตพรรคก้าวไกลจากพรรคประชาชนครับ ขออนุญาตอภิปรายครับร่างพรบประชามติครับที่ทางวุฒิสภานั้นได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมจากร่างแก้ไขที่ทางสภาผู้แทนราษฎรได้เห็นชอบไปนะครับและได้มีการส่งกลับมาให้สภาผู้แทนราษฎรของเรานั้นพิจารณากันใน วาระนี้ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ท่านประธานครับสาระสำคัญนะครับในการแก้ไขของวุฒิสภานั้นอยู่ที่ประเด็นเดียวครับก็คือประเด็นในส่วนของมาตรา สิบสาม ของพรบประชามติ ที่เกี่ยวกับว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไร ในการมากำหนด ว่าประชามตินั้นผ่านความเห็นชอบของประชาชนหรือไม่ จากเดิมทีครับพรบประชามติปี หกสี่ ครับ มีการกำหนดให้ใช้กติกาที่เรียกกันว่าเสียงข้างมากสองชั้นหรือว่า Double Majority แต่พอเดินทางมาถึงเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับทางสภาผู้แทนราษฎรของเรานั้นก็มีมติเอกฉันท์ในวาระที่สามครับเห็นชอบให้เปลี่ยนไปใช้กติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้นหรือว่า Single Majority แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับทางวุฒิสภานั้นก็ได้มีมติเห็นชอบให้กลับไปใช้กติกาเสียงข้างมากสองชั้นหรือว่า Double Majority สำหรับประชามติที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเฉพาะ มาตราเก้าวงเล็บหนึ่งและก็มาตราเก้าวงเล็บสอง ท่านประธานครับโดยทั่วไปแล้วมันเป็นเรื่องปกติครับที่สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานั้นอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปบ้างในแต่ละเรื่อง แต่มันเป็นที่น่าสังเกตนะครับ ว่าพอเราไปย้อนดูบันทึกการประชุมของกรรมาธิการวิสามัญในส่วนของวุฒิสภาที่ตั้งขึ้นมาเพื่อพิจารณาร่างพรบประชามติในครั้งนี้เราจะเห็นครับถึงอาการกลับไปกลับมาของกรรมาธิการในส่วนของวุฒิสภา เราจะค้นพบครับว่าพอไปดูในการประชุมครั้งที่สี่ครับเกิดขึ้นวันที่สิบแปดกันยายน คณะกรรมาธิการในส่วนของวุฒิสภาครับมีมติ ยี่สิบต่อสาม นะครับให้คงกติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้นตามร่างของสภาผู้แทนราษฎร แต่ผ่านไปเพียงแค่เจ็ดวันครับ ในการประชุมครั้งที่ห้าครับวันที่ยี่สิบห้ากันยายน คณะกรรมาธิการของวุฒิสภาชุดเดียวกันเลยนะครับ กลับมีมติ สิบเจ็ดต่อหนึ่ง ครับ ให้ฟื้นคืนชีพกติกา Double Majority หรือว่าเสียงข้างมากสองชั้นและทำให้เราต้องมาพิจารณากันอยู่ในวันนี้ ท่านประธานครับผมไม่รู้หรอกครับว่าเหตุการณ์อะไรในห้วงเวลาของวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า กันยายนได้ไปดลบันดาลให้คณะกรรมาธิการวุฒิสภานั้นได้กลับลำแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่ผมก็หวังนะครับว่ากรรมาธิการในส่วนของวุฒิสภาที่ตัดสินใจกลับลำกันอย่างพร้อมเพรียงแบบนี้จะมีเหตุผลในเชิงหลักการมารองรับ ว่าทำไมพวกท่านนั้นถึงตัดสินใจเปลี่ยนใจมาสนับสนุนกติกาเสียงข้างมากสองชั้น เพื่อพิสูจน์ให้สังคมได้เห็นครับว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะผลประโยชน์ทางการเมืองของกลุ่มใดที่ลึกๆแล้วไม่อยากจะเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่อยากจะเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นเดินหน้าอย่างรวดเร็วและราบรื่น ดังนั้นครับหากทางวุฒิสภาจะยืนยัน ว่ามีเหตุผลในเชิงหลักการที่มารองรับการเปลี่ยนใจและการตัดสินใจดังกล่าวจริงๆว่าทำไมเสียงข้างมากสองชั้นนั้นถึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสังคมไทยผมก็ต้องขออนุญาตใช้พื้นที่ในสภาแห่งนี้ในวันนี้ครับเพื่ออภิปรายยืนยันว่าทำไมผมถึงมีความกังวลเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพกติกาเสียงข้างมากสองชั้น ท่านประธานครับผมเข้าใจนะครับว่ากติกา Double Majority หรือเสียงข้างมากสองชั้นนั้นเป็นกติกาที่มีการใช้กันอยู่ในบางประเทศทั่วโลกและก็เป็นกติกาที่ถูกคิดค้นขึ้นมาด้วยเจตนาที่ดีครับ ในเมื่อประชามติเป็นเรื่องที่มีความสำคัญโดยเฉพาะประชามติเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศผมเข้าใจครับว่าบางคนก็อาจจะมีมุมมองว่าประชามติจะผ่านความเห็นชอบของประชาชนไปได้นั้นก็ควรจะต้องผ่านสองเกณฑ์สำคัญ เกณฑ์ที่หนึ่งครับหรือที่เราเรียกกันว่าเกณฑ์ชั้นบนครับ คือการกำหนดว่าจำนวนคนที่ใช้สิทธิ์ออกเสียงนั้นจะต้องคิดเป็นเสียงข้างมากของจำนวนคนที่มีสิทธิ์ออกเสียง เพื่อยืนยันครับว่าประชาชนส่วนใหญ่ในสังคมนั้น ให้ความสนใจกับประเด็นที่ถูกถามในประชามติ ส่วนเกณฑ์ชั้นที่สองครับหรือที่เราเรียกกันว่าเกณฑ์ชั้นล่างครับ คือการกำหนดว่าจำนวนคนที่ลงคะแนนเห็นชอบนั้นจะต้องคิดเป็นเสียงข้างมาก ในบรรดาคนที่มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเพื่อยืนยันครับว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นอย่างน้อยในบรรดาคนที่ออกมาลงคะแนนส่วนใหญ่มีทิศทางความเห็นที่เห็นชอบกับประเด็นที่ถูกถามหรือถูกเสนอในตัวคำถามประชามติ ฟังมาถึงตรงนี้บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างก็ฟังดูดีนะครับ คำถามที่ตามมาคือแล้วทำไมผมถึงเสนอ ว่าเราควรจะยืนยันให้ตัดเกณฑ์ชั้นที่หนึ่งหรือว่าชั้นบนออกไปและปรับจากเกณฑ์เสียงข้างมากสองชั้นมาเหลือเกณฑ์เสียงข้างมากหนึ่งชั้น สัปดาห์ที่แล้วครับผมได้ฟังคำอภิปรายของ วุฒิสมาชิกท่านหนึ่งครับที่ได้ตั้งคำถามในการประชุมวุฒิสภาว่าเหตุผลที่พวกเราเสนอให้หันมาใช้เกณฑ์เสียงข้างมากหนึ่งชั้นนั้นเป็นเพราะเราอยากให้ประชามติผ่านได้ง่ายขึ้นหรือไม่ ผมไม่ปฏิเสธนะครับว่าในเชิงคณิตศาสตร์การลดจากเกณฑ์สองชั้นหรือหนึ่งชั้นนั้นมันก็ย่อมทำให้ประชามตินั้นอาจจะผ่านได้ง่ายขึ้นเพราะท้ายสุดแล้วพอเหลือแค่เกณฑ์ชั้นเดียวมันหมายความว่าไม่ว่าจำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ในประชามติครั้งนั้นจะมีมากหรือน้อยแค่ไหนตราบใดที่ในบรรดาคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ส่วนใหญ่ลงคะแนนเห็นชอบประชามติก็จะถือว่าผ่านความเห็นชอบของประชาชนอันนี้ไม่ปฏิเสธ และผมก็คงจะพูดแทนเพื่อนสมาชิกท่านอื่นไม่ได้ ว่าแต่ละคนนั้นยึดเหตุผลอะไรในการสนับสนุนให้เปลี่ยนจากเสียงข้างมากสองชั้นมาเป็นเสียงข้างมากหนึ่งชั้นแต่สำหรับตัวผมแล้วนะครับผมยืนยันมาตลอดในส่วนของจุดยืนของผมของผม ว่าเหตุผลนะครับที่ผมเสนอให้เราตัดเกณฑ์ชั้นบนออกนั้นมันไม่ใช่เพื่อทำให้ประชามตินั้นผ่านง่ายขึ้นแต่เพื่อทำให้ประชามตินั้นมีกติกาที่มีความเป็นธรรมมากขึ้น ที่ผมพูดแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าแม้อาจจะเริ่มต้นมาจากเจตนาที่ดีครับ แต่การไปกำหนดเกณฑ์ชั้นบนว่าประชามติจะมีผลต่อเมื่อคนออกมาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ จะกลายเป็นส่งผลให้ฝ่ายที่ไม่อยากให้ประชามติผ่านนั้น มีความได้เปรียบอย่างไม่เป็นธรรมในการแข่งขันกับฝ่ายที่อยากจะเห็นประชามติผ่าน เพราะเป็นการเปิดช่องครับ ให้ฝ่ายที่ไม่อยากเห็นประชามติผ่านนั้น มีแรงจูงใจในการไม่ออกมาลงคะแนนอย่างตรงไปตรงมา แต่เลือกนอนอยู่บ้านเพื่อกดจำนวนผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียง ด้วยความหวังครับว่าจะสามารถคว่ำประชามติได้ เพราะว่าจะไม่ผ่านเกณฑ์ชั้นบน เพื่อให้ท่านประธานเห็นภาพชัดๆครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างจากเหตุการณ์จริง ก็คือประชามติปี ห้าเก้า นะครับที่มีการลงประชามติว่าจะเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญ หกสิบ หรือไม่ แม้กติกาที่เราใช้สำหรับประชามติในวันนั้นครับเป็นกติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้น แต่คำถามที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือว่า หากวันนั้นเราใช้กติกาเสียงข้างมากสองชั้น ผลลัพธ์นั้นจะออกมาเป็นอย่างไร เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ สวท่านหนึ่งได้อภิปรายไว้ว่าความจริงแล้วดูจากตัวเลข หากเราใช้เสียงข้างมากสองชั้น ประชามติก็ดูเหมือนน่าจะยังคงผ่านอยู่ดีนะครับ เพราะว่าในประการที่หนึ่งเราจะเห็นว่าจากจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียง ห้าสิบจุดหนึ่ง ล้านคน มีจำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์นั้นอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านคน หรือคิดเป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกินกึ่งหนึ่งของผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียง และประการที่สองครับ ในบรรดาจำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านคน ก็มีคนลงคะแนนลงคะแนนเห็นชอบ สิบหกจุดแปด ล้านคน หรือคิดเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เกินกึ่งหนึ่งของผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ ดังนั้นดูเหมือนกับว่าใช้ Double Majority ก็จะผ่านไปได้อยู่ดี แต่ท่านประธานครับ หากวันนั้นเรามีการใช้กติกา Double Majority จริงๆ พฤติกรรมของผู้ลงคะแนนเสียงมันอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ เพราะหากเราใช้กติกา Double Majority ประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญ หกสิบ ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่ว่ามีอย่างน้อย สิบจุดหก ล้านคนนั้น เขาก็ย่อมรู้ดีครับ ว่าหากประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ไม่ถึง ยี่สิบห้า ล้านคน หรือกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง เขาก็สามารถจะคว่ำประชามติได้ ดังนั้นครับมันก็มีความเป็นไปได้ ว่าแทนที่พวกเขา สิบจุดหก ล้านคนจะออกมาใช้สิทธิ์และลงคะแนนไม่เห็นชอบอย่างตรงไปตรงมา พวกเขาครับอาจจะเลือกใช้วิธีไม่ออกไปใช้สิทธิ์และนอนอยู่บ้านอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อกดจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์ให้เหลือเพียงไม่ถึง ยี่สิบ ล้านคน ซึ่งก็จะทำให้ประชามติและรัฐธรรมนูญ หกสิบ นั้นถูกคว่ำได้สำเร็จ ทั้งๆที่ณวันนั้นก็ต้องยอมรับว่าคนที่อยากให้ประชามติผ่านนั้นมีมากกว่าคนที่ไม่อยากให้ประชามติผ่าน ดังนั้นครับความจริงแล้วตลกร้ายของเรื่องนี้ก็คือกติกา Double Majority ที่ผู้สนับสนุนมักจะให้เหตุผลว่าเป็นกติกาที่ให้ความสำคัญกับจำนวนผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียง กลับจะกลายมาเป็นกติกาที่ไปเพิ่มแรงจูงใจให้คนบางกลุ่มนั้น ตัดสินใจไม่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียง และทำให้จำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงนั้น มีแนวโน้มที่จะลดลง ดังนั้นครับกล่าวโดยสรุปครับท่านประธาน ผมยืนยันนะครับว่าสภาแห่งนี้ควรจะยืนเรื่องหลักการของการหันมาใช้กติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้น ไม่ใช่เพื่อจะทำให้ประชามตินั้นผ่านง่ายขึ้น ไม่ใช่เพื่อจะทำให้ประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นมีโอกาสจะประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่เพื่อให้เรามีกติกา สำหรับการทำประชามติในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องรัฐธรรมนูญหรือเรื่องอื่นในอนาคต ที่มีความเป็นธรรมระหว่างฝ่ายที่อยากจะเห็นประชามติผ่าน กับฝ่ายที่ไม่อยากจะเห็นประชามติผ่าน จะเป็นกติกาประชามติครับที่ไม่เปิดช่องให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ได้ประโยชน์จากการรณรงค์ให้คนนั้นไม่ออกไปใช้สิทธิ์ และเป็นกติกาประชามติที่ทำให้ทุกฝ่ายนั้นมีแรงจูงใจในการรณรงค์เชิงความคิด และเชิญชวนคนที่คิดคล้ายๆกันให้ออกมาลงคะแนนเสียงเยอะที่สุด เพื่อให้สังคมนั้นใช้คูหาประชามติเป็นช่องทางในการหาข้อสรุปร่วมกันว่าสังคมนั้นจะเดินไปในทิศทางไหน ดังนั้นด้วยเหตุผลประการนี้ผมเห็นว่าสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ควรจะยืนพื้น และก็ยืนยันหลักการเรื่องของกติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้นครับขอบคุณครับท่านประธาน